ไป ปล่อยผู้เดียว ไปเบิ่งทาง เบิ่งทาง นี่ NamKhing กำลังไถสวน เห็นบ่ ขิงไถสวนยาง ใกล้จะเสร็จแล้ว เอาโพดบ่ เอาไปบัดนี้ น่าน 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 เห็นบ่ เก่งบ่ ขิงกำลังไถสวนยาง เก่งบ่ เก่งบ่ ปันปัน เห็นไหม พี่ขิงกำลังไถสวนนี่ โอ้ น่าน <laughs> เออ เก่งเลย นี่ พี่ขิงไปคนเดียวเลยบัดนี้ นั่น พ่อไม่ได้ไปด้วย ดูทาง ดูทาง พี่ขิงไถสวนคนเดียว เก่งจังเลย <laughs> แม่แขพ่อเบิบอายไหม เดี๋ยวปล่อย ปล่อย บัดนี้ปล่อย ปล่อย มันจะโดดคันนา โอ้ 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 ล้มเลย ขึ้นมา ขึ้นมา มา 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 <laughs> โอ้ ใส่เกิบ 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 มา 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 บัดนี้ มาทางนี้ มาทางนี้